สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับครูจอยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอวิชาภาษาไทยค่ะ จะเรียนในหัวข้อ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ ซึ่งอยู่ในหนังสือเรียนภาษาพาทีหน้า 77 นั่นเองนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสระอะและไม้หันอากาศ มีรายละเอียดเนื้อหาอย่างไรไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะเข้าสู่เนื้อหาเรื่องสระอะและไม้หันอากาศนะคะ เรามาทบทวนสระในภาษาไทยกันก่อนนะคะ สำหรับสระจะหมายถึงเครื่องหมายที่ใช้แทนเสียงที่เปล่งออกมา ตามหลักภาษาจะถือว่าพยัญชนะจำเป็นต้องอาศัยสระจึงจะออกเสียงได้นะคะ สำหรับรูปสระนะคะในภาษาไทยจะมีรูปสระทั้งหมด 21 รูปด้วยกัน ดังตารางที่ครูจอยนำมาให้นักเรียนดูนะคะ ให้นักเรียนดูไปทีละตัวโดยเรียงลำดับจากด้านซ้ายมือนะคะ ในช่องด้านซ้ายไปด้านขวาทีละแถวนะคะ สระตัวแรกนะคะ รูปสระตัวแรก เราเรียกว่าสระอะหรือวิสัญชนีค่ะ ต่อมาค่ะ ไม้หันอากาศนะคะ หรือเราเรียกว่าไม้ผัด ต่อมาค่ะ ไม้ไต่คู้ค่ะ ลากข้างหรือเราเรียกว่าสระอานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ พินทุหรือพิทุอิค่ะ ต่อมาฝนทองค่ะ ฟันหนู บรรทัดที่สองนะคะนฤคหิตหรือหยาดน้ำค้าง ตีนเหยียดหรือเราเรียกว่าสระอุค่ะ ตีนคูหรือเรียกว่าสระอูค่ะ ไม้หน้าหรือที่เราเรียกติดปากว่าสระเอค่ะ สระไอไม้ม้วนหรือไม้ม้วนนะคะ ต่อไปไม้มลาย ไม้โอ บรรทัดที่3ค่ะ ตัวอ ตัวยอ ตัววอ รึ รือ ลึ ลือ รูปสระลึลือสองตัวสุดท้าย ปัจจุบันนี้เลิกใช้กันไปแล้วนะคะ ซึ่งน้อยมากที่เราจะเห็นรูปสระ ที่เขียนเป็นคำศัพท์จากรูปสระนี้นะคะ เนื้อหายังไม่จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอเนื้อหาเรื่องสระอะและไม้หันอากาศพร้อมๆกันเลยนะคะ
อ้อยวันนี้ทำไมการบ้านยากจริงๆเลย
อ้าวทุกวันก็เห็นทำได้หมดนี่นา ไหนดูสิวิชาอะไร
อะไรไม่ใช่อะไรพูดให้ชัดๆหน่อย
เหรอจ๊ะ อะมะนาวกาดุมเสื้อหลุด
พี่มานะ ติดกระดุมให้มะนาวหน่อยสิคะ
เขาเรียกว่ากระดุมไม่ใช่กาดุมพูดให้ชัดๆหน่อยนะจ๊ะ
กระดุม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 
เอ๊ สงสัยทำการบ้านไม่ได้ แลเดินหงุดหงิดจังเลย
ไม่เกี่ยวกันนะรู้ไหมการพูดออกเสียงชัดๆจะทำให้บุคลิกภาพการพูดดีความหมายของคำที่พูดก็ไม่เปลี่ยนไป และดูเป็นคนมีการศึกษาใครๆเขาจะได้ว่าเราไม่ได้รู้ไหม
หรอ มานะเห็นคายเขาพูดชัดบ้างไม่ชัดบ้างเยอะแยะเลย
แล้วมานะอยากเป็นแบบนั้นจริงๆหรอ
อ่ะก็มันง่ายดีพูดไปตามที่อยากจะพูดคำในภาษาไทยเยอะแยะไปหมดจนแยกไม่ถูกโอ๊ยปวดหัว
จริงด้วยสิคำในภาษาไทยเนี่ยเยอะมากจริงๆจนมานีก็ออกจะสับสนอยู่บ่อยๆอย่างการบ้านวันนี้ก็เหมือนกันดูสับสนวุ่นวายจนยากจะเข้าใจจริงๆเลยแต่ไม่ เราต้องไม่ยอมแพ้นะมานะ
ใช่แล้วเด็กๆทั้งหลาย เกิดเป็นเด็กไทยต้องเรียนรู้ภาษาไทยให้แตกฉานนะจ๊ะ
อุ้ยตัวอะไรเนี่ยช่วยด้วย
เดี๋ยวก่อน อย่าตกใจไปเลย เราคือเต่าทองใจดี มีชื่อว่าลักยิ้ม และนี่ เรายังมีเกสรนำทาง ที่จะพาเราไปดินแดนแห่งความรู้
เออฉันชื่อมานีพี่สาวคนโต นั่นมานะน้องชายคนกลาง และนี่มะนาวน้องสาวคนเล็กสุด
สวัสดีจ้าลักยิ้ม
สวัสดีจ้ะลักยิ้ม
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนจ้ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้เรื่องของภาษาไทยแล้วก็ เราจะพาไปท่องสระนคร ที่ซึ่งจะมีเหล่าตัวสระให้เรียนรู้กันอย่างสนุกสนานเลยล่ะ
ว้าวจริงเหรอเราอยากไปเที่ยวสถานนครจังเลย
เอาล่ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เกสรนำทาง จงพาเราไปท่องสระนคร ณ บัดนี้ มาเร็วมาสิคะ มารู้จักกันนะ พวกเราชาวสระ ยินดีต้อนรับนะ สระอะนะจ๊ะ สระตัวแรกนะ รู้แล้วใช่ไหมจ๊ะ เราคือสระอะ มาเร็วมาสิคะ มารู้จักกันนะ พวกเราชาวสระ ยินดีต้อนรับนะ สระอะนะจ๊ะ สระตัวแรกนะ รู้แล้วใช่ไหมจ๊ะ เราคือสระอะ มาเร็วมาสิคะ มารู้จักกันนะ พวกเราชาวสระ ยินดีต้อนรับนะ สระอะนะจ๊ะ สระตัวแรกนะ รู้แล้วใช่ไหมจ๊ะ เราคือสระอะ ช่วงเรียนรู้หลักภาษา สระ หมายถึง เครื่องหมายที่ใช้แทนเสียงที่เปล่งมาจากลำคอ เรานำสระมาผสมกับพยัญชนะ เพื่อใช้แทนเสียงหนึ่งถ้อยคำที่พูดจากัน สระในภาษาไทย แบ่งตามลักษณะการออกเสียงมีทั้งหมด 32 เสียง แบ่งเป็นสองกลุ่มคือ 1. สระเสียงสั้น 18 เสียง 2. สระเสียงยาว 14 เสียง การอ่านสระจะออกเสียงเหมือนมีตัวอเป็นพยัญชนะต้น มารู้จักสระตัวแรกกันนะจ๊ะ การประสมคำด้วยสระอะ การประสมคำคือ การนำพยัญชนะและสระมาประสมกันเป็นคำ สระอะ เป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น การประสมคำด้วยสระอะอ่านดังนี้ พยัญชนะเสียงสูง ฉะ ชออะ ฉะ สะ สออะ สะ พยัญชนะเสียงกลาง กะ กออะ กะ จะ จออะ จะ พยัญชนะเสียงต่ำ คะ คออะ คะ นะ นออะ นะ การประสมคำด้วยสระอะและมีตัวสะกด การประสมคำด้วยสระอะและมีตัวสะกดต้องเปลี่ยนสระอะเป็นไม้หันอากาศ สัก สออะกอสัก ฉัน ชออะนอฉัน กัด กออะดอกัด จับ จออะบอจับ คัน คออะนอคัน นับ นออะบอนับ เรียนรู้คำศัพท์ ทะเล กระดุม กระทะ มะขาม ชะนี ผัก ยักษ์ นักเรียน วัด พัด
หลังจากที่คลิปวิดีโอเนื้อหาจบลงไปแล้วนะคะ นักเรียนก็มาเปิดหนังสือเรียนภาษาพาทีในหน้า 77 พร้อมกันนะคะ สำหรับในเนื้อหาหน้านี้นะคะ จะเป็นการอ่านสระนั่นเองค่ะ ก็คือสระอะนะคะ รูปสระที่เขียนอยู่นี้อ่านว่าสระอะค่ะ และเป็นไม้หันอากาศนะคะ รูปสระก็จะเรียกว่าไม้หันอากาศค่ะ นักเรียนลองมาอ่านสะกดคำไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งครูจอยจะแบ่งรูปแบบออกเป็นพยัญชนะสระตัวสะกด สะกดว่าอย่างไร แล้วก็คำนั้นอ่านว่าอย่างไรนะคะ ไปทีละคำพร้อมๆกันเลยนะคะ คำแรกค่ะคำว่าวันนะคะ พยัญชนะก็คือวอแหวนสระอะ ตัวสะกดนอหนูสะกดว่าวออะนออ่านว่าวันค่ะ คำศัพท์ต่อมานะคะคำว่าทั้งค่ะ พยัญชนะก็คือทอทหารสระอะ ตัวสะกดก็คืององูนะคะ วรรณยุกต์ไม้โทค่ะ สะกดว่าทออะงอทังไม้โท อ่านว่าทั้งนะคะ คำนี้ออกเสียงว่าหวัดค่ะ พยัญชนะก็คือหอนำวอนะคะ หรือหอวอค่ะ คำนี้จะเป็นคำศัพท์ที่มีหอนำนะคะ พยัญชนะหอวอสระอะ ตัวสะกดก็คือตัวดอเด็กค่ะ สะกดว่าหอวออะดอ อ่านว่าหวัด คำต่อมาค่ะคำว่าหยิบนะคะ พยัญชนะก็คือหอหีบยอยักษ์ หรือหอยอสระอิ ตัวสะกดก็คือบอใบไม้ค่ะ สะกดว่าหอยออิบออ่านว่าหยิบค่ะ คำนี้ออกเสียงว่าเหมือนค่ะ พยัญชนะก็คือ หอมอ ตัวนี้เป็นหอนำมอนะคะ สระก็คือสระเอือ ตัวสะกดก็คือตัวนอหนูค่ะ สะกดว่า หอมอเอือนอ อ่านว่าเหมือน ต่อไปคำว่าหน้า พยัญชนะก็คือหอนอนะคะ หอนำนอค่ะ สระคือสระอาค่ะ วรรณยุกต์ก็จะเป็นไม้โทนะคะ หรือวรรณยุกต์โท สะกดว่า หอนออาหนา ไม้โท หน้า คำต่อมานะคะ คำนี้ออกเสียงว่า มันค่ะ พยัญชนะก็หอมอหอนำมอนะคะ สระอะ ตัวสะกดก็คือตัวนอหนูค่ะ วรรณยุกต์จะเป็นไม้เอกนะคะ สะกดว่า หอมอ อะนอหมัน ไม้เอกมัน อ่านว่ามันค่ะ ต่อมานักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า 79 นะคะ ซึ่งเนื้อหาในหน้านี้นะคะ เราจะลองมาอ่านแจกลูกคำกันนะคะ หรือการอ่านแจกลูกนั่นเองค่ะ โดยใช้พยัญชนะและสระอะนะคะ ในการอ่านแจกลูกนะคะ อ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ กอะกะ จออะจะ ตออะตะ ปออะปะ ต่อมาค่ะ ขออะขะ ชออะฉะ ผออะผะ สออะสะ กรอบด้านขวามือนะคะ คออะคะ ชออะชะ นออะนะ มออะมะ ทีนี้นักเรียนลองมาดูสระอะที่มีตัวสะกดนะคะ แล้วจะเปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้หันอากาศนะคะ ได้แก่คำไหนบ้างลองมาดูในช่องสี่เหลี่ยมหรือตารางสี่เหลี่ยมไปพร้อมๆกันนะคะ ทีละบรรทัดทีละคำนะคะกอไก่ค่ะ กออะกะนะคะ เมื่อเจอไม้หันอากาศงองูก็อ่านว่ากังค่ะ ต่อมาค่ะกออะนอกัน กออะกอกัก กออะดอกัด กออะบอกับ จออะจะ จออะงอจัง จออะนอจัน จออะกอจัก จออะดอจัด จออะบอจับ ตออะนะคะ ตออะตะนะคะ ตออะงอตังนะคะ ตออะนอตัน ตออะกอตัก ตออะดอตัด ตออะบอตับ ต่อไปพยัญชนะตัวปอปานะคะ ปออะปะนะคะ ต่อไปค่ะ ปออะงอปัง ปออะนอปัน ปออะกอปัก ปออะดอปัด ปออะบอปับ ต่อมานะคะ พยัญชนะขอไข่ค่ะ ขออะขะนะคะ เมื่อไปเจอตัวสะกดงองู สระอะก็จะลดรูปทันทีนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศนะคะ ขออะงอขัง ขออะนอขัน ชออะกอชัก ขออะดอขัด ขออะบอขับ พยัญชนะฉอฉิ่งค่ะ ฉออะฉะ ฉออะงอฉัง ฉออะนอฉัน ฉออะกอฉัก ชออะดอฉัด ชออะบอฉับ ผอผึ้งนะคะ ผออะผะ ผออะงอผัง ผออะนอผัน ผออะกอผัก ผออะดอผัด ผออะบอผับ ต่อไปพยัญชนะสอเสือค่ะ สออะสะ สออะงอสัง สออะนอสัน สออะกอสัก สออะดอสัด สออะบอสับ พยัญชนะคอควายนะคะ คออะคะ คออะงอคัง คออะนอคัน คออะกอคัก คออะดอคัด คออะบอคับ ต่อไปพยัญชนะชอช้างนะคะ ชออะชะ ชออะงอชัง ชออะนอชัน ชออะกอชัก ชออะดอชัด ชออะบอชับ ต่อไปพยัญชนะนอหนูนะคะ นออะนะ นออะงอนัง นออะนอนัน นออะกอนัก นออะดอนัด นออะบอนับ และสุดท้ายพยัญชนะมอม้านะคะ มออะมะ มออะงอมัง มออะนอมัน มออะกอมัก มออะดอมัด มออะบอมับ และที่ได้อ่านจบไปนะคะก็คือคำที่เป็นคำที่มีสระอะ มีตัวสะกด จะเปลี่ยนรูปสระเป็นไม้หันอากาศทันทีนะคะ บางคนอาจสงสัยว่าทำไมครูจอยถึงยังออกเสียงสระอะ เพราะเวลาที่เราอ่านออกเสียงการสะกดคำนะคะ ก็จะออกเสียงสระเหมือนเดิม แต่ถ้าหากเราเขียนในรูปคำศัพท์เมื่อไหร่ อย่างเช่นคำว่ากัน ก็จะเปลี่ยนรูปเป็นกอไก่ไม้หันอากาศนอหนูทันทีนะคะสำหรับในหน้า 80 นะคะ จากหนังสือแบบเรียนภาษาพาทีค่ะ เนื้อหานี้ก็จะมาเรียนรู้เรื่องอักษรหอนำนะคะ หรือหอหีบนำนั่นเองนะคะ ซึ่งคำแต่ละคำที่ได้ขีดเส้นใต้เป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะคำเหล่านั้นจะมีหอนำนั่นเองนะคะ นักเรียนลองมาฝึกอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันกับครูจอยได้เลยนะคะคำแรกนะคะ หนา หนู หนี หนอ ไหน หมา หมู หมี หมอ ไหม ใบหน้า ผ้าใหม่ ให้หยุด ชุดใหญ่ ไข่หวาน วานหยิบ ริบหมด จดหมาย หลายคน ฝนหลวง ทวงหนี้ หมีดำ สำหรับ จับหนอน หมอนอิง หญิงชาย เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ให้ 5 ดาวไปเลยค่ะสำหรับใครที่ลองฝึกอ่านแล้วออกเสียงได้ถูกต้องนะคะสำหรับอักษรที่มีหอนำนะคะสำหรับคลิปวิดีโอเรื่องสระอะและไม้หันอากาศก็จบลงไปแล้วนะคะครูจอยก็หวังว่าเมื่อนักเรียนเรียนเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว นักเรียนก็กลับมาทบทวนกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ครูจอยก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ คลิปหน้ามาติดตามรับชมกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ